สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมง NBT เวลา เก้านาฬิกากับดิฉันพิชชาพิพัฒนกุลชัยค่ะ หน่วยความมั่นคงยะลาเพิ่มกำลังดูแลรักษาความปลอดภัยพระสงฆ์และย่านชุมชนเมืองยะลา หลังคนร้ายก่อเหตุในพื้นที่ใกล้เคียงอย่างต่อเนื่อง ตำรวจชุดรักษาความปลอดภัยพระสงฆ์สถานีตำรวจภูธรเมืองยะลา ร่วมกับเจ้าหน้าที่อาสาสมัครเมืองยะลาออกดูแลรักษาความปลอดภัยพระสงฆ์และประชาชนที่ออกมาใส่บาตรในช่วงเช้า บริเวณถนนผังเมืองสี่ซอยสิบเอ็ดเขตเทศบาลนครยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาอย่างเข้มงวด หลังวันนี้เกิดเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ตำรวจรักษาความปลอดภัยพระสงฆ์ในพื้นที่จังหวัดปัตตานีทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายนาย ทั้งนี้ฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดยะลาได้ประชุมปรับมาตรการดูแลรักษาความปลอดภัยในเขตเมืองยะลาให้มีความเข้มงวดมากขึ้น ตลอดจนเส้นทางสุ่มเสี่ยงย่านชุมชน รวมทั้งพื้นที่ที่มีชาวไทยพุทธอาศัยอยู่จำนวนมาก โดยเจ้าหน้าที่ทั้งทหาร ตำรวจ อส และภาคประชาชน ได้จัดแบ่งกำลังร่วมกันดูแลพื้นที่ต่างๆ เพื่อรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนสภาพอากาศโดยทั่วไปตลอดวันนี้มีอากาศร้อนขณะที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงบางพื้นที่ กรมอุตุนิยมวิทยารายงานลักษณะอากาศทั่วไปหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้ทั่วทุกพื้นที่ของไทยมีอากาศร้อนขึ้นส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคตะวันออกมีพายุฝนฟ้าคะนองมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองและลมแรงในระยะนี้ไว้ด้วย ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเป็นแห่งๆร้อยละสามสิบของพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศร้อนมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศร้อนทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ ต่อกันที่ข่าวต่างประเทศค่ะเกิดฝนตกกระหน่ำที่รัฐโอไฮโอของสหรัฐทำให้น้ำท่วมฉับพลันเป็นบริเวณกว้าง สถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ซี รายงานว่าเมืองซินซินเนติรัฐโอไฮโอของสหรัฐประสบน้ำท่วมฉับพลันในหลายพื้นที่เมื่อวานนี้หลังจากฝนได้ตกกระหน่ำทำให้แม่น้ำโอไฮโอล้นทะลักเข้าทั่วเมืองโดยทางการคาดว่าระดับน้ำในแม่น้ำจะเพิ่มสูงกว่า สิบเจ็ดจุดห้า เมตรภายในช่วงบ่ายวันนี้ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์วัดระดับน้ำท่วมปกติและอาจทำสถิติสูงสุดในรอบ สิบ ปีก็เป็นได้ อุทกภัยครั้งนี้ทำให้ถนนเลียบแม่น้ำหลายสายถูกปิดการจราจรและมีการเตรียมการอพยพประชาชนเนื่องจากคาดว่าภาวะน้ำท่วมจะดำเนินต่อไปจนถึงวันพุธนี้โดยสำนักอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติคาดว่าจะมีฝนตกหนักในเขตหุบเขาโอไฮโอและพื้นที่ตอนกลางของประเทศอย่างต่อเนื่องในช่วงอีกวันสองวันข้างหน้า พบกับข่าวได้อีกครั้งในเวลา สิบนาฬิกา สวัสดีค่ะ
หัวไหล่ หัวไหล่ ไหล่หัวไหล่ หัวไหล่ หัวหัวไหล่ หัวไหล่ หัวไหล่ หัวไหล่
หมั่นฝึกสมองและเคลื่อนไหวร่างกาย เพื่อช่วยหล่อลื่นข้อต่อสักวันละ สามสิบ นาที อายุจะยืนขึ้นด้วยนะครับผม
ใกล้ชิดถึงบ้านช่วยให้ทุกคนดูแลตัวเองได้ แนวคิดใหม่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล